เปิดคำพูดปราง กัญญ์ณรัณหลังถูกมองร้องเพลงไม่เพราะ ปราง กัญญ์ณรัณน้อมรับทุกคำติชมหลังโดนชาวเน็ตวิจารณ์การร้องเพลงถึงขั้นไล่กลับเล่นละครจะร้องต่อเพราะเป็นความสุขน้อมรับทุกคำติชม ปรางเปิดใจเคลียร์ดราม่าหลังโดนชาวเน็ตวิจารณ์แรงร้องเพลงเพี้ยนเสียงแหว่งเป็นแค่นักแสดงที่ร้องเพลงได้ skill การร้องไม่เท่านักร้องจริงยอมรับไม่ได้ชินชากับคำวิจารณ์แต่เรียนรู้และรับมือได้ยืนยันไม่หยุดร้อง เพราะเป็นความสุขเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ หก พฤศจิกายนนี้เลดี้ปรางโดนดราม่ายังไม่หยุดเลยค่ะก็ติดตามอยู่แล้วค่ะมันเป็นในส่วนของการทำงานด้วยจริงๆทางทีมทางค่ายรับรู้หมดแต่ทุกคนก็เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นการดราม่ามีเกิดขึ้นได้เสมอแต่สุดท้ายสิ่งที่หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นหนูไม่ชอบให้คนทะเลาะกันไม่ว่าใครจะติชมหนูหรือให้กำลังใจหนูน้อมรับเสมอเหมือนที่ผ่านมา หนูผ่านดราม่ามาเยอะมากแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแต่ที่สำคัญหนูอยากบอกให้ทุกคนมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำคนที่อยากให้กำลังใจหนูแล้วมีความสุขขอบคุณมากๆเลยค่ะส่วนคนที่ให้ข้อติชมหนูก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันสุดท้ายแล้วหนูก็จะมีความสุขกับการได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆแล้วมีอีกหลายคนมากเลยค่ะที่อยู่เบื้องหลังหนูกว่าหนูจะมาเป็นวันนี้มันไม่ง่ายหนูอยากจะให้กำลังใจเขาด้วยเขายังสนับสนุนอยู่เพราะฉะนั้นหนูก็จะขอมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำต่อไปเอาจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ชินชากับมันแต่ว่าก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันมากกว่าเพราะหนูก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมานั่งเครียดกับเรื่องพวกนี้แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หนูมีความสุขที่สุดในชีวิต